อ่ะ วันนี้นะ คือ อยากจะบอกกับทุกคนว่า คือคลิปเรื่องคลิปอะไรต่างๆ อาจจะลงอยู่เหมือนเดิมปกติ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะลงช้าขึ้นกว่าเดิมก็คือมัน ติดอยู่ประมาณเรียกว่าเป็นคนสร้างโปรเจกต์ก็ได้ โปรเจกต์นึงก็คือที่เห็นไปมีประมาณสองตอน สองหรือสามนะ น่าจะสองแหละ ก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นสัตว์ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำเป็นโปรเจกต์นะฮะ เป็นทำกับเพื่อน เป็นแต่งเรื่องแล้วทำกับเพื่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแต่ง เพราะว่า ตอนนี้ทุกคนเหมือนทำปฐมบทอยู่ แล้วของผมก็ทำเสร็จแล้ว มันคือปฐมบทก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น แล้วจากนั้นผมก็จะเริ่มแต่ง แต่ว่าก็ผมทำเสร็จแล้ว แต่ว่ามันไม่ถึงคิวผม ผมอยู่คิวท้ายสุดเลย นั่นแหละ ผมอยู่คิวท้ายสุด แต่ผมทำเสร็จก่อน ก็ ผมน่าจะต้องไปช่วยงานเพื่อนต่อ คือการ ทำแอนิเมชันอะไรต่างๆด้วย ก็เลยอาจจะไม่ว่างอะไรสักเท่าไหร่ แล้วผมก็ต้องมาวาดคนอีก มันคือสิ่งที่ผมเกลียด แต่ว่าผมก็ยอมทำ เพราะว่าผมก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง มันก็ เหนื่อยนะ อืม ตอนนี้ก็ คิดอยู่รอ เอาตัวละครแล้วก็วาด แล้วก็ทำแอนิเมชันเป็นอะไร เพื่อนก็เขียนมาแล้วว่าปฐมบทของแต่ละคนเป็นยังไง ถึงจะเริ่มแต่ง ใช่ ผมก็มีบอกแค่นี้แหละ ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะ แล้วก็สักวันหนึ่ง จะเอาเรื่องโปรเจกต์ที่เป็น เรียกว่าไงดีนะ พวกเราคิดชื่อไม่ออกเลย คิดชื่อไปก่อนคือโลกประหลาดกับคนประหลาด เพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละ นั่นคือชื่อเรื่องที่เราแต่ง เรายังไม่แน่ใจเรื่องชื่อ แต่ว่าเราก็ทิ้งมันไว้เป็นชื่อนี้ไว้ก่อน เพราะว่า ตัวละครเพื่อนผมพิมพ์เพื่อนอยู่ประมาณสี่คน รวมผมเป็นห้า ในนี้มีเพื่อนผมอยู่สี่คนกับผมอีกหนึ่งคนเป็นห้าคน เอ่อ ขอนับเป็นห้าคนเลยนะ คือ ก็แต่ละคนก็มาจากที่ที่ต่างกันมาก ผมจะไม่บอกอะไรเยอะ สักวันหนึ่งผมแค่จะลองเอามาทำแอนิเมชันดู แต่ว่ามันต้องเอาไว้ทีหลัง เพราะผมยังติดเรื่องสัตว์อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็น่าจะยังทำสัตว์ต่อ ส่วน ถ้า ผมไม่ลงคลิป YouTube ผมก็น่าจะหันไปลงทาง TikTok แทนนะ TikTok เดี๋ยวผมจะปักป้ายให้เลยอ่ะ ไม่ใช่ป้ายสิ ปักรูปอ่ะ คือ ผมอาจจะลงทาง TikTok แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงนั่นแหละ ก็ อาจจะมีโอกาสบ้างที่ไปลง ก็คืออาจจะไปลงตอนคุยงานกันไม่ก็อะไรสักอย่าง คือบางครั้งเพื่อนก็โทรคุยเหมือนแบบว่าสนุก บางครั้งก็คุยงานเรื่องนี่แหละ อ่า ก็ พูดแค่คำเดียวนะ ผมรู้สึกดีใจนิดหน่อยที่โดนเพื่อนเรียกว่า ซี อี โอ ไม่ก็บอส มันก็ดีใจนะ แต่มันก็แลกมากับความเหนื่อยที่ต้อง ทรมานอยู่อย่างเงี้ย ก็ ขอกำลังใจจากทุกๆคนที่ติดตามมาหน่อยนะ ถึงบางคนเขาอาจจะไม่ดูคลิปแล้วก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามกันมานะ อ๋อใช่ ผม ผมลืมอีกเรื่องนึง คือไม่แน่ใจผมจะลงทาง TikTok หรือว่า YouTube นะ คือมันจะเป็นปฐมบท ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงทางไหน ผมเลยคิดว่าเออ ลงทาง YouTube จะดีไหมหรือลงทาง TikTok จะดีไหม เพราะว่าปฐมบทผมเสร็จแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำคือผมแค่อยากลงของคนแรก เพราะว่าผมได้จัดเรียงลำดับแต่ละคนแล้วว่าใครต้องลงก่อนหรือลงทีหลัง แต่ว่าแล้วแต่คนคนนั้นว่าเขาจะไปลงของให้ตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าผมอะจะเอาของเขามาลงด้วย เผื่อทุกคนอยากเห็นอะไรแล้วลองคาดเดาไว้ก่อน เผื่ออาจจะได้รับฟังในอนาคต ขอบคุณฮะ